บ้านของเจ้าสำลี เจ้าสำลีเดินทางเข้าไปในป่านะคะ ระหว่างทางพบกับบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ที่อพยพจากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม
แม่ลูกก็ด้วย
ระหว่างทางนะคะ ก็เจอบรรดาสัตว์มากมายเต็มไปหมดเลย พวกสัตว์เหล่านี้นะคะ เดินออกมาจากในป่า เพราะว่าน้ำท่วมบ้านนะคะ ไม่มีบ้านอยู่เลย บรรดาสัตว์ทั้งหลายนะคะ ก็เลยคิดที่จะไปสร้างบ้านนะคะ เริ่มจากเจ้าช้างนะคะ เจ้าช้างก็เก็บใบไม้ เก็บก้อนหินโตๆ แล้วก็กิ่งไม้มาสร้างเป็นบ้านนะคะ แล้วทีนี้มาเจอเจ้าสิงโต สวัสดีค่ะอิมเอม เดี๋ยวฟังนิทานก่อนนะคะ มาเจอเจ้าสิงโต เจ้าสิงโตก็ลงมือสร้างบ้าน เจ้าสิงโตเริ่มต้นด้วยการเก็บก้อนหิน เก็บดินเหนียว แล้วก็กิ่งไม้มาสร้างบ้าน เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำบ้านด้วยดินเหนียว แล้วก็มุงหลังคาด้วยกิ่งไม้ ไปเจอเจ้ากระต่ายค่ะ เจ้าสำลีไปเจอเจ้ากระต่ายน้อยนะคะ ก็ปูพื้นด้วยดิน แล้วก็ก่อตัวบ้านด้วยกิ่งไม้ แล้วก็มุงหลังคาด้วยใบไม้ค่ะ เจ้ากระต่ายน้อยก็ตั้งใจสร้างบ้านของตัวเองเป็นอย่างดี เจ้าสำลีก็เลยเดินจากไปนะคะ เจ้าสำลีเดินไปสักพักหนึ่งก็ไปเจอเจ้าหมูป่าที่ขาหัก แล้วก็ยืนมองเพื่อนๆสร้างบ้าน เจ้าหมูป่าก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเองบ้าง แต่ไม่สามารถที่จะสร้างบ้านด้วยตนเองได้ โห เจ้าสำลีเห็นแล้วก็เกิดความสงสารหมูป่า ก็เลยเข้าไปช่วยสร้างบ้านให้เจ้าหมูป่า เพราะเจ้าสำลีรู้แล้วว่าบ้านต้องสร้างอย่างไร เมื่อสร้างบ้านให้เจ้าหมูป่าเสร็จแล้ว เจ้าสำลีก็คิดแบบบ้านของตัวเองนะคะ ว่าจะสร้างบ้านยังไงที่สามารถอยู่ได้ตอนที่น้ำท่วม เมื่อเจ้าสำลีนะคะ เริ่มทำบ้านก็ลงมือหาอุปกรณ์สร้างบ้าน ก็คือมีไม้ มีหิน มีอิฐนะคะ แล้วก็สร้างบ้าน ค่อยๆสร้างทีละนิดทีละนิดนะคะ จนสำเร็จบ้านที่เจ้าสำลีสร้างนั้น บ้านต้องยกพื้นสูงๆนะคะ และวัสดุก็ต้องคงทน เวลามีลมมีฝนมานะคะ บ้านก็จะไม่เสียหายแล้วก็ไม่พังนะคะ และบ้านของเจ้าสำลีก็อยู่ได้นานมาก เพราะว่าเจ้าสำลีตั้งใจสร้างนะคะ และก็อยู่อย่างมีความสุขค่ะ เจ้าสำลีทำบ้านเสร็จด้วยตัวเองนะคะ ใช้อุปกรณ์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เวลาเจ้าสำลีทำบ้านก็เพราะว่าเจ้าสำลีนะคะ กลัวว่าบ้านของเจ้าสำลี จะโดนน้ำท่วมก็เลยทำสูงๆใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาเรียนกันเลย วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้านนะคะ การดูแลรักษาบ้านนั้นจะทำยังไงนะคะ เด็กๆจ๋าเวลาบ้านของเราอยู่ใช่ไหมคะ เวลาเราอยู่บ้านนะคะ บ้านเราทำมานานๆนะคะ บ้านก็จะเกิดการผุการเสียหายนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องดูแลรักษาบ้านให้ปลอดภัยและก็แข็งแรงอยู่เสมอ วันนี้จะพาเด็กๆไปดูวิธีการดูแลรักษาบ้าน รักษากันยังไงนะคะ เขาบอกว่า อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ บ้านเรานะคะ เราต้องดูแล ตรวจสอบการ หลังคาอยู่ตลอดเวลาว่า เวลาฝนตกบ้านของเรานะคะ หลังคารั่วไหม ถ้าเกิดว่าหลังคาบ้านเรานะคะ มันมีน้ำรั่วลงมาใช่ไหมคะ น้ำก็จะไหลลงไปเปียกเข้าไปในบ้านเรานะคะทำให้บ้านเราผุแล้วก็เสียหายมากค่ะ ต่อไป เราไม่ควรทิ้งขยะนะคะ ลงไปในท่อน้ำนะคะ เพราะว่าท่อน้ำของเรามันจะเกิดการอุดตันได้นะคะ ต่อไป นะคะ เราต้องตรวจเช็คสภาพระบบไฟฟ้าแล้วก็ปลั๊กไฟอยู่เสมอนะคะ สวัสดีค่ะน้องลียา เปิดกล้องด้วยนะลูก เราจะได้รู้ว่าสายไฟในบ้านเรานะคะ สภาพยังดีอยู่หรือเปล่า ต่อไปนะคะ การดูแลรักษาบ้านอีกวิธีหนึ่งก็คือ เวลาเราทำความสะอาดบ้านนะคะ เราต้องเลือกดูผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ เราจะได้ไม่เกิดความเสียหายกับบ้านของเรานั่นเองค่ะ ต้องหมั่นดูแลผนังบ้านแล้วก็ซ่อมแซมปรับปรุงอยู่เสมอนะคะบ้านใครที่ผนังซีดแล้วเราก็สามารถทาสีใหม่ใช่ไหมคะเราก็จะได้สีใหม่ๆนะคะก็จะดูแล้วใหม่ตลอดเวลา และที่สำคัญนะคะ รอบๆบริเวณบ้านของเราเราต้องดูแลสวนและก็ต้นไม้ นะคะที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่ามีหญ้านะคะขึ้นมารกรุงรังเต็มเลยนะคะก็จะมีสัตว์มีพิษนะคะเข้ามาในบ้านเรายกตัวอย่างเช่นมด มีงูมีตะขาบมีแมงป่องเข้ามาเพราะว่าสัตว์พวกนี้นะคะมันก็จะเข้ามาในป่าที่รกๆนั่นเองนะคะอันนี้เป็นวิธีการดูแลบ้านให้น่าอยู่แล้วก็ปลอดภัยนั่นเองนะคะ เราเป็นเด็กนะคะ เราสามารถดูแลความปลอดภัยในบ้านได้ยังไงนะคะมาดูเลยว่า ในรูปนี้นะคะเวลาเรา ดูแลบ้านนะคะ บางทีเราถูบ้านใช่ไหมคะ อย่าให้มีน้ำหกเฉอะแฉะนะคะเพราะว่าเวลาเราเดินนะคะถ้า บ้านเราเปียกมันจะเป็นยังไงคะ มันก็จะลื่นนั่นเองนะคะบ้านของเราเปียกเราเดินไปเดินไป เราก็จะไปโดนน้ำแล้วเราก็จะลื่นนั่นเองนะคะต่อไป นะคะที่บ้านของเราก็จะมีปลั๊กไฟนะคะ เราเอานิ้วมือหรือว่าเอาอะไรไปแหย่ปลั๊กไฟได้ไหมคะ ไม่ได้เก่งมากค่ะเพราะว่าจะเป็นอันตรายกับเรานั่นเองนะคะ ต่อไป เด็กๆเข้าไปทำกิจกรรมเล่นกีฬานะคะหรือว่าเล่นอะไรที่วิ่งในบ้าน ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันจะเกิด อุบัติเหตุในบ้านนะคะเราอาจจะวิ่งชนนะคะทำให้ สิ่งของภายในบ้านนะคะหล่นลงมาแตกกระจายได้นะคะ คุณครูนะคะสังเกตเห็นเด็กบางคนชอบเล่นพัดลมนะคะแล้วก็เอามือไปแหย่เข้าไปในพัดลมแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายนะคะมันจะโดนนิ้วมือของเราได้นะคะฉะนั้นเราเป็นเด็กเล็กๆนะคะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลความปลอดภัยภายในบ้านนะคะอย่าให้มีอันตรายหรือว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ จะให้เด็กๆนะคะ ทำแบบฝึกหัดเขาบอกว่า ให้เด็กๆสังเกตดู ภาพ A กับ B นะคะ A กับ B มีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ ทั้งหมดมี 5 จุดนะคะ ถ้าใครเจอแล้วนะคะ ช่วยคุณครูกากบาทหน่อยค่ะ
ได้ดินสอ
ตอนนี้อนุญาตให้เด็กๆเปิดไมค์นะคะ เด็กๆช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะในรูปนี้นะคะ ว่ามีอะไรนะคะ แตกต่างกันระหว่างภาพ A กับภาพ B นั่นเองนะคะ มีอะไรไม่เหมือนกันเนาะเด็กๆช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะ
สองอันนี้เหมือน
อันไหนนะคะ อันไหนไม่เหมือนนะลูก
อันนี้ กับอันนี้ไม่เหมือน
อันนี้มันคืออะไรลูก มันคืออะไรคะ บอกคุณครูหน่อย
คนตักปลา
อ๋อ เขาบอกว่า อันตรายนะคะ เด็กๆไม่ควรไปเล่นนะคะสระน้ำคนเดียวใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆอาจจะพลัดตกลงไปในน้ำได้
ต้องมีผู้ปกครองด้วย
เขาบอกว่าอันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ
ต้องมีคนจับด้วย
มันมีปลาข้างบนตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าด้านล่างตรงนี้ ไม่มีปลา นะคะจุดที่หนึ่งแล้ว เสร็จแล้ว
นี่เร็ว
มีตรงไหนอีกคะที่มันไม่เหมือนกันเด็กๆเจอไหมคะ ตรงไหนนะลูก เจอไหมคะ คุณครูเจอแล้ว ข้างบนนะคะ มีเด็กนะคะ ไปเล่นบนระเบียงบ้าน อันนี้ก็น่ากลัวนะคะ อาจจะตกลงมาได้ นะคะ ตรงนี้นะคะ กากบาทเลยเพราะว่าข้างบนนะคะ มันเป็น เครื่องบินใช่ไหมคะ แต่ว่าข้างล่าง มันเป็นรถยนต์นะคะ อันนี้ไม่เหมือนกัน คุณครูเจอ2จุดแล้วนะคะ ต่อไป มีใครเจออีกคะ อันที่มันไม่เหมือนกันค่ะ เจอไหมคะสังเกตดูดีๆค่ะ บอกคุณครูค่ะ เจอไหมคะ อันดาเปิดไมค์เลยลูก เจอตรงไหนคะ อันดาบอกคุณครู
ไม่มี
ตรงไหนนะคะ
ไม่มี
มันมี5จุดลูก มันมีทั้งหมด5จุดครับ คุณครูเจอแล้วนะคะอีกที่หนึ่ง คุณแม่นะคะด้านนี้หันหน้าไปด้าน ซ้ายมือเราแต่ว่าคุณแม่คนด้านนี้หันหน้าไปด้านขวามือเรา นะคะมันไม่เหมือนกันคุณครูเจอ3จุดแล้วนะคะ ต่อไปจุดที่4ค่ะ จุดที่4เด็กๆเจอไหมคะตรงไหนเอ่ย จุดที่4ค่ะ ข้างบนนะคะรูปข้างบนรูป A กระจกตรงนี้นะคะมันครบเลยทั้ง4บานนะคะแต่ว่า ด้านล่าง กระจกตรงนี้ ไม่ครบนะคะตรงนี้ต่างกันอีก1จุด คุณครูครบ4แล้ว ต่อไปอีกจุดหนึ่งค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะ อีกที่หนึ่ง เจอไหมคะ เจอแล้วค่ะ บ้านข้างบนมีหน้าต่าง ด้านนี้ แต่ว่า บ้านข้างล่างไม่มีหน้าต่าง เจอไหมคะ
ไม่เจอ
ขออนุญาตตรวจงานก่อนนะคะ คนไหนเสร็จแล้วยกให้คุณครูดูหน่อยค่ะ โอเค เก่งมากค่ะโอเคค่ะ น้องพุทธเจอไหมลูก โอเคค่ะ เจอทั้งหมดนะคะ5ที่แล้วนะคะ เรามาดูนะคะจะพาเด็กๆไปทบทวนจำนวนและตัวเลขนะคะโดยการบวกเลข
แม่หนูเบื่อตรงนั้นนะ
ได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ
แม่หนู เบื่อตรงนี้
โอเค อันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปบวกเลขนะคะโดยให้เด็กๆช่วยคุณครูนับจำนวนแอปเปิลนะคะว่ามีจำนวนแอปเปิลเท่าไหร่ วิธีการบวกนะคะให้เด็กๆนะคะ บวกเลขด้านหลังก่อนนะคะให้เราบวกด้านหลังก่อนโดยเด็กๆนะคะนำแอปเปิล2ลูกนะคะมานับรวมกันกับ3รูปนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูนับนะคะทั้งหมด2รวมกับ3นะคะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ1 2 3 4 5แสดงว่า2รวมกับ3เป็น5ใช่ไหมคะคุณครูเติมเลข5ไว้ด้านหลังก่อนค่ะ ต่อไปเด็กๆช่วยคุณครูนับเลขด้านหน้านะคะว่ามีแอปเปิลเท่าไหร่นะคะโดยการนับ2รวมกับ1ลูกนะคะช่วยคุณครูนับนะคะมีเท่าไหร่นับ1 2
สอง สาม
3เก่งมากค่ะ2บวกกับ1เป็น3นะคะ นี่ ง่ายมากเลยเสร็จแล้วคุณครูขออนุญาตลบนะคะ ข้อต่อไปค่ะ บอกว่าให้เด็กๆนะคะนับรวมจำนวนแอปเปิลทั้งหมด14ลูกรวมกับ13ลูกโดยให้เด็กๆนับจากด้านหลังก่อนนะคะด้านหลังคุณครูมีแอปเปิลนะคะทั้งหมดนะคะแถวข้างบนนะคะ4ลูกแถวข้างล่าง3ลูกเอามานับรวมกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะนับดังๆนะคะ1 2
สอง
3
สี่
6
รองเท้าอะไรเนี่ย
7
7ค่ะ
ทั้งหมดคุณครูมีแอปเปิลด้านหลัง7ลูกนะคะคุณครูเขียนเลข7ลงไปก่อนต่อไป
7 ค่ะ ข้างหลังมี7 ลูกค่ะ
ด้านหน้านะคะ
เอาข้างหน้ามีกี่ลูกคะ
1 กับ1รวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย
2ลูกค่ะ
1แล้วก็2นั่นเองคุณครูมีด้านหน้าอยู่อีก 2 ลูก
2 ค่ะ
รวมกันเป็น27นั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ24บวกกับ22นะคะมีเท่าไหร่นับด้านหลังก่อนค่ะ4รวมกับ2นะคะนับดังๆให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ1 2 3 4 5 6 4บวก2เป็น6นะคะเขียนเลข6ไว้ข้างหลังต่อไป2บวกกับ2นะคะได้เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่ง
1 2
สอง
3
สาม
4ได้เท่ากับ4นั่นเองค่ะ24บวกกับ22เท่ากับ46นั่นเองนะคะ โอเค ทบทวนนิดหนึ่งเด็กๆจ๋าเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆเปิดนะคะ ที่มันเป็นเล่มเล็กนะคะที่คุณครูให้ไปเล่มเล็กค่ะหน้าที่76นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยคุณครูหาผลลัพธ์หน่อยค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนทั้งหมดรวมกันนะคะได้เท่าไหร่ให้เขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะโดยตัวอย่างนะคะเขาให้มาเป็น21นะคะบวกไปอีก13วิธีการนับให้เด็กๆนับเริ่มจาก21นะคะ21นะคะเพิ่มไปอีก13นะคะนับเพิ่มไป21ต่อจาก21ก็เป็น22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33แล้วก็34ค่ะ พี่พีทสวัสดีครับ พี่พีทมาแล้วต่อไปมาดูข้อที่1นะคะข้อที่1เขาให้เรานับรวมนะคะ17นะคะ บวกด้วย11จะได้เท่าไหร่นะคะ11บวกด้วย11นะคะโดยให้เด็กๆนับเริ่มจาก17นะคะ17ต่อจาก17ให้บวกด้านนี้ไปเพิ่มนะคะ17แล้วก็เป็น18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28โอ้17รวมกับ11เป็น28นะคะให้เด็กๆเขียนเลข28ข้างล่างตรงนี้ก่อนนะคะ28ต่อไปเขียนด้านหลังตรงนี้ด้วยนะคะ28ใครเสร็จข้อที่1แล้วคะยกมือให้ดูหน่อยค่ะ อิมเอ็มเสร็จแล้วค่ะ อู้พีชเสร็จแล้ว โอเคอันดาเสร็จหรือยังคะข้อที่1ถ้าเราเสร็จข้อที่1แล้วคุณครูจะพาไปข้อที่2นะคะข้อที่2เขาให้เด็กๆช่วยนับ มีดใช่ไหมคะว่ามีเท่าไหร่นะคะโดยเด็กๆนับรวมกันระหว่าง21รวมกับ15นะคะให้เด็กๆเริ่มนับจาก21นะคะเพิ่มไปอีก15นะคะโดย นับ21แล้วต่อไปเป็น22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35และก็36นะคะ21บวกด้วย15ก็เป็น36นะคะแล้วเขียนเลข3กับเลข6ลงไปเลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะด้านนี้ด้วยนะคะ3กับเลข6โอเค ของคุณครูเสร็จแล้วขออนุญาตลบก่อนนะคะของคุณครูเสร็จแล้ว ใครที่เสร็จแล้วยกมือให้ดูหน่อยค่ะ โอเคมีใครยังไม่เสร็จไหมคะ น้องลียาเสร็จหรือยังลูก โอเคนะคะให้เด็กๆเขียนแค่นี้พอเดี๋ยวเด็กๆจะเหนื่อยต่อไปจะพาเด็กๆนะคะไปอ่าน นะคะสะกดคำ นี่ วันนี้จะพาเด็กๆนะคะไปอ่านสะกดคำสระอี ตอนนี้ให้ทุกคนนะคะเก็บหนังสือค่ะคุณครูพอแล้วแค่นี้ ต่อไปจะพาเด็กๆไปอ่านสะกดคำสระอี โอเคตอนนี้นะคะอนุญาตให้ทุกคนเปิดไมค์ได้ค่ะ
เปิดแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
รับลูกทำเดี๋ยวเอาไม้มาที่
จะพาเด็กๆไปฝึกอ่านสะกดคำสระอี โอเคทุกคนนะคะเปิดไมค์ได้ค่ะจะได้รู้ว่าอ่านถูกไหม
ได้ยินเสียงไหม
โอเค นั่งให้เรียบร้อยค่ะ ออกเสียงตามคุณครูนะคะสระอี
สระอี
เก่งมากเลยค่ะ มาดูคำที่หนึ่งนะคะ ปออีปี
ปออีปี
เก่งมาก
สออีสี
สอ อีสี
เก่งมากค่ะคำต่อไป ดออีดี
ดออีดี
เก่งมากค่ะตออีตี
ตออีดี
โอเคเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะอ่ะอิมเอมจ๋าเปิดไมค์ค่ะอิมเอมจะได้ออกเสียงถูกน้องพุทธด้วยครับ น้องพุทธเปิดไมค์ด้วยลูก คุณครูไม่ได้ยินเสียงน้องอ่ะ
ดี
คะ
ออีดี
ตออีดี
ตออี
อี ดี
รออี
ตอ อี
โอเคค่ะชอ ซอโซซอซออีซี
ชออี
ต่อไปนะคะเป็นคำควบกล้ำ
ซี
ออก
หอมออ
นะ
ี
หอมออีหมี
หมี
อี อันนี้จะเรียนตั้งแต่อนุบาล
หอมออี
เอาทิมแล้วแต่กูไปเอามาใหม่ก็ได้อ่ะ
ต่อไปค่ะหอวออีหวี
หอวออีหวี
อ
พออีท
อี
ค่ะต่อไปีนะคะ
วออีวีอ่านว่าทีวี
ทออีที วออี
อ
วี
ว
อ่านว่า
อีวี
นั่งดีๆ
อทีวี
โอเคค่ะต่อไปคำว่า ทออาทา
ทอ
สออีสี
ชอ อาที ชออี
อ่านว่า อะไร
ภาษี
เก่งมาก
ทาส
ค่ะ
อา
ี
ที
คำต่อไปค่ะขออาฝา
อันนี้ฝาชี
ออา อี
ทออีชี
ชออีที
อ่านว่า
ฝาชี
ฝาชีเก่งมากเลยค่ะ
ที
มาดูคำต่อไปค่ะออีอี
มาเป็น ทออีที
กออา
อากา
อ่านว่าอ
อีา
อา
อีกาเก่งมากค่ะต่อไปกออีกี
นั่นเลย กออีกีตออา
ตออีที
ออาลา
ลาอ่านว่ากีลา
อ่านว่า กีฬา มากค่ะ โอเคทบทวนอีกหน้าหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะกออีกี
อย่างที่บาท
ออีที
อ่านว่ากีฬา
อีกา
ทออาทา
ออาทา
สออีสี
ชออีสี
อ่านว่าทาสี
ขออาสา พออี
ชออา อี
ฝา
ฝา
ชี
ต่อไปฝออาฝา
อี
ต่อไปจริง พูดตามคุณครูพูดกับคุณครูลูก
อ่านว่าฝาชี
ชี
ต่อไปนะคะมออีมี
มออีมี
ดออีดี
ดออีดี
ว่ามี ดอ วออีวี ว่าชีวี ลออีลี
ลออี
ลออา อ่านว่า ลีลา อ่ะโอเคตออีตี
ลออีตี
ออาฝา อ่านว่าตีฝา
ขอ อา
วอ
ตีฝา
กออากา
มอ อีมี
อ่านว่า
กออากา
สออี
กา
ดออาดา
สอเอสออีสี
อ่านว่า
กออากา
ดา
อากา
โอเคนะคะคุณครูเด็กๆนะคะ
กอ อา
อ่านแค่นี้เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะส่งไปให้ที่กลุ่มไลน์ให้เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะ